ฟ้ามีโอกาสไปนั่งกินข้าวกับลูกแกะคนหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าพี่พระเจ้าแสนดีกับหนู เพื่อนที่มันเคยด่าหนูอ่ะวันนี้การงานมันออกแล้ว แล้วก็มันกลับมาขอโทษหนูแล้วการงานออกนั่นนู่นนี่ในขณะที่เรากำลังกินข้าวอะค่ะ ถ้าใครอยู่กับฟ้ามาตลอดจะเคยได้ยินว่าฟ้ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ เขาทะเลาะกับเราแล้วเขาเอาเพื่อนเราไปทั้งหมดเลย ก็คือเขาเป็นเพื่อนที่ทำงานเขาก็เอาเพื่อนตั้งแต่มหาลัยเอาเพื่อนที่ทำงานเราไปทำให้ทุกคนเข้าใจผิดเรา แต่คนคนนี้เป็นคีย์ที่ทำให้พ่อฟ้ารับเชื่อเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ฟ้าให้อภัยไม่ได้ แต่พอฟ้าอ่านเอเฟซัสบทที่4วรรคที่31ถึง32จงเอาใจฉุนเฉียวออกไปและเมตตากรุณาเหมือนที่พระคริสต์ให้อภัยท่าน ฟ้าก็อ่านข้อนี้แล้วทิ่มแทงเข้าไปถึงไขข้อกระดูกแล้วก็ฟึบพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานให้อภัยเขา แล้วก็เอาข้อนี้ไปอ่านให้พ่อฟังพ่อลูกให้อภัยเพื่อนแล้วนะ พ่อบอกว่า โหเมื่อก่อนฟ้าไม่ใช่แบบนี้นะเพราะเมื่อก่อนอ่ะฟ้าจะเต็มไปด้วยเป็นคนดีด้วยศีลศาสนา เพราะฉะนั้นแก้แค้นได้แก้แค้น คือแบบศาสนามันคุมอะแต่ในใจไม่ได้เปลี่ยนเราได้แต่ความรักของพระคริสต์เปลี่ยนเราได้พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะไปโบสถ์ด้วยเพราะศาสนาคริสต์เปลี่ยนลูกยังไง ปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นนะคะคือตอนที่น้องคนนี้เขาเล่าอะเราคิดว่าพระเจ้าน้องเขา4 ปีเพื่อนเขาขอโทษลูกเป็น10-20 ปีแล้วอะ แค่คิดไม่ได้อธิษฐาน รู้ไหมว่าเขาไลน์มา แกฉันขอโทษนะ ตอนนั้นฉันหัวร้อนไปหน่อย อันนี้แบบ อัศจรรย์ยิ่งกว่าได้ค่าเช่าที่นี่อีกอะ ถ้าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์แค่เราไม่ทันพูดไม่ทันอธิษฐานพระองค์ทำ ไม่รู้จะแบบอัศจรรย์ยังไงเลยเมื่อกี้ก็ถือว่าอัศจรรย์นะแค่จะขอต่อชั่วโมงน้องทักมาก่อนอะ เพราะฉะนั้นพี่น้องควรต้องเข้าสู่การขอน้ำพระทัยที่ดียอดเยี่ยม น้ำพระทัยแปลว่าตั้งใจ